สวัสดีครับสายงานรถดั้มสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถดั้มเทดินกันอีกแล้วครับท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โห ทำงานกันอย่างขมักเขม้น ฝุ่นตลบเลยครับ เอาถอย ยกดั้มเลยโอ้โหวันนี้ลมแรงครับ ทีมงานเป้ยดัมซิ่งจัดกันอีกแล้วครับวันนี้ฮะ หล่อครับคันนี้ครับ แต่มอมแมมหน่อยครับ รู้สึกว่าฝุ่นจะเยอะครับ <laughs> ดูสิครับ ฝุ่นเยอะมากลมแรงด้วยครับวันนี้ ขนเสร็จแล้วก็ไปเอามาต่อเลยสวัสดีเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ มาแล้วครับคันนี้ครับ คันนี้จะเป็นน้องใหม่ในวงการครับ ต่อเติมที่อู่ช่างนัดครับคันที่บอกว่าต่อเติมจบที่แสนห้าครับนี่ฮะโอ้โหวันนี้มาหาเงินแล้วครับ หลังจากจอดอู่นานครับ แล้วก็ช่างนัดโมให้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ออกหาเงินแล้วโอ้โห นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปของผมจะจำได้นะฮะคันนี้ครับ ที เอฟ อาร์ ครับหาเงินแล้วครับ คันนี้ทำจบอยู่ที่แสนห้าเลยโอ้โห วันนี้มาวิ่งหาเงินซะแล้วสุดยอดอ้าวยกดั้มเดินหน้าหน่อยครับ นี่ยกกันแบบนิ่มๆนะฮะเทดินเสร็จแล้วก็ไปเอามากันต่อเลย มาชมอีกหนึ่งคันครับ โอ้โหคันนี้ดากอนครับโอ้ย ถอยชนดินเลยฮะ คันนี้สองสีครับโอ้โหแลบสีอย่างสวยเลยครับอ้าวยกดั้มเลย คันนี้สองสีสวยมากครับ เครื่องเดินหอบด้วยนะฮะ อือหือ รถดั้มสมัยนี้แต่งกันหล่อๆทั้งนั้นเลยครับดูสิฮะ นี่ฮะมีเดินหอบด้วยฮืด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 ครับโอ้โห อ้าว นิสสันครับ ไอ เอฟ ซี นิสสันฝากแชร์ด้วยนะครับเอาถอยโอ้โบ เอาซ้ายอีกนิดนึงครับยังไม่พอครับซ้ายอีกนิดนึงครับ โอ้โหแหนบอ่อนเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะมีรีวิวชุดแหนบของรถดั้มให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะ เพื่อนๆหลายคนอยากเห็นนะว่า ชุด แหนบของเขานั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันครับตอนนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการเทดินครับ ก็เทกันแบบง่ายๆครับนะฮะวันนี้ทางแข็ง ถอยยันดินแล้วก็เทเลยครับมีอยู่แค่นั้นครับ คันนี้ช่างนัดขับเองครับ ช่างนัดมารับจ็อบเหรอ อ๋อละหมูหยุดเหรอ <laughs> หมูหยุดนะฮะหลังจากโดนน้องโจ้พ่นฟันใส่หน้า วันนี้เลยต้องลางานหยุดซะแล้วครับ อ้าวเทกันเสร็จแล้วก็ไปเอามากันต่อเลย วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสายดั้มจันทบุรีเขาทำงานกันครับ นี่ฮะรถดั้มหนึ่งคันก็สามารถหาเงินได้หน้าแล้งนี่โอ้โหต้องบอกว่าวิ่งกันไม่ได้หยุดเลยครับรถดั้มฮะ อ้าวเขาเทเสร็จก็ไถครับเปยดัมซิ่งครับวันนี้น้องหมูหยุดงานครับ ไปปฏิบัติภารกิจน้องเป้ยก็เลยจะต้อง ประจำตำแหน่งรถไถแทนครับ แหมอยากได้เล็กๆสักคันเหลือเกิน <laughs> เอาไปดันหญ้าที่บ้านครับ หญ้ามันรกเหลือเกิน โอ้โหเครื่องดับเลยเฮ้ยวันนี้มีแมสไว้เฮ้ยโอ้โห วันนี้ใส่แมสครับนี่ฮะ รหัสดาวเจ็ดหกครับคันนี้ครับไม่ธรรมดาครับ นี่ไงโอ้โห เบรกล้อหน้าลากเลยเอาเสร็จแล้วไปเอามากันต่อครับ อือหือดูสิ โตโยต้าครับ มากระโดดครับเกากึกเลย นิสสันครับนิสสัน โอ้โหปิดฝาท้ายดัง คันนี้ปิดฝาท้ายดังครับนี่ฮะ อ้าวนิสสันกับนิสสันมาคู่กันเลยครับ มาครับ นิสสัน แต่ละคันแต่ละคันนี่วันนี้เลอะเปิดปะมอมแมมหมดเลยครับ คันนี้รถนักแกะครับ นี่คนสู้ชีวิต เอาถอยเอาเบ้า เอายกดำเลยครับยกดำเลย นี่ โอ้โหไฮดรอลิกสีแดงด้วยครับ ท่อออกข้างครับ คันนี้แหนบอยู่ใต้เพลานะฮะ โอ้โหโอ้โห ปิดฝาท้ายดังอีกแล้วครับตกใจหมดเลยเอาไปเอามากันต่อเลยครับเรามาชมกันต่อครับ มิตซูบิชิ แอล สองร้อย ถอยเลยเอ้ยเบา เอายกเลยครับยกเลย ยกครับยกครับยกครับ รถชัยน็อตครับคันนี้ครับแรงดีครับ โอ้โห มาคู่กับยักษ์ใหญ่เลยครับ ข้างหน้าเป็นคานแข็งครับคันนี้ สุดยอด ยกสูงครับ โตโยต้า อ้าวเดินหน้าเลย เดินหน้าแล้วไปเอามากันต่อเลย นี่ฮะโอ้โหวันนี้ทำงานกันอย่างขมักเขม้นคันนี้สูงใหญ่มากครับโอ้โห ดูสิ Made in Thailand ครับไทยประดิษฐ์ครับคันนี้ครับ ฮ่อวิ่งนิ่มเลยครับ นี่สุดยอด เรามาชมกันต่อครับโตโยต้าฮีโร่ครับ โอ้โห ใส่มาเต็มเที่ยวเลยครับอีทแอดอีทแอดเลยครับ สมเพียรครับคันนี้ครับ สมเพียรดัมซิ่งนี่เอายกเลย แหมคันนี้ บังหิมะหล่อจังเลยครับ แหมถ้าล้างก็คงจะหล่อมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ขอทำงานก่อนครับ <laughs> จะมัวแต่ล้างไม่ได้ครับ แหมใต้พื้นกระบะนี่สีแดงหมดเลยครับไฮดรอลิกก็สีแดง เอาละครับ ทำงานกันทั้งวันครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมรถดัมซิ่งครับ เอาถอยเลยครับถอยเลยคันนี้น้องใหม่ครับโอ้โหจัดมาเต็มคันเลยครับ นี่ฮะ ท่อออกข้างครับดู Isuzu ที เอฟ อาร์ คันนี้ปรับแต่งเสร็จจากอู่ช่างนัดครับเอาเบ้า <laughs> วันนี้เจ้าของขับเองครับ นี่เอายกเลย ทำรถจากอู่ช่างนัดนะฮะคันนี้ครับ โอ้โห ติดกระจกเรียบร้อยแสดงว่าแอร์เย็นเรียบร้อยครับ สายงานรถดั้มจะต้องมีแอร์เย็นๆนะครับเพราะว่าทำงานนั้นตากแดดกันทั้งวัน ที เอฟ อาร์ ครับ อ้าวเดินหน้าครับ โอ้โห นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะหาเงินได้แล้วครับโอ้โหสุดยอด สายรถดั้ม เรามาชมกันต่อครับ โอ้โหคันนี้เครื่องเดินหอบเลยครับหืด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  มาครับมา อีซูซูดากอนครับ ว้า บึกบึนมากๆครับคันนี้ฮะดูฮะโอ้โห เสียงท่อเดินหอบเลยครับ นี่ฮะ เอายกเลย อือหือฟังเสียงท่อก่อนครับนี่ฮะหืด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  โอ้โหแจ๋วจริงครับคันนี้ฮะ สองสีครับ เดี๋ยวนี้สีสันของรถดั้มนี่ก็แลบกันสวยๆเลยครับ อ่ายกครับยกยกเสร็จแล้วก็เดินหน้าเลยโอ้โหท่อออกข้างครับ นี่นะ เพลาลอยใส่ล้อแม็กด้วยโอ้โห สุดยอด ดูครับท่อข้างครับ อ้าวเสร็จแล้วก็ไปเอามากันต่อเลย เพลาลอยใส่ล้อแม็กครับอ้าวมาชมคันนี้ครับ แฟนคลับนิสสันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ โอ้โห อ้าวยกเลยยกเลยยกเลยคันนี้รถน้องเป้ยดัมซิ่งครับช่างนัดเป็นคนขับเองครับ ช่างนัดก็ทำรถดั้มด้วยแล้วก็มา ฝึกขับรถดั้มด้วยในอนาคตช่างนัดก็จะมีรถดั้มเป็นของตัวเองด้วยหนึ่งคัน แล้วก็จะเอามารับจ็อบ ขนดินกันด้วยแหมแจ๋วจริงๆครับสมัยนี้ต้องหารายได้เสริมเยอะๆครับงานหน้าเดียวบางครั้งไม่ไหวครับ เราจะต้องหางานเสริมกันหน่อย เรามาชมกันต่อครับโตโยต้าม้ากระโดดครับโอ้โห <laughs> เบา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 โอ้โห คันนี้นี่ชอบเร่งแรงครับ เอายกเลยเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห ยกทิ้งหน้าทิ่มลงไปเลยครับดูสิหนักขนาดไหนฮะ นี่ฮะ โตโยต้าม้ากระโดดครับ ฝุ่นท่วมเลยครับโอ้โห นี่สะใจเฮ้ยสุดยอด <laughs> แน่นอนจริงๆในโจ้เรา เอาเสร็จแล้วไปเอามากันต่อครับ โอ้โห เอาเรามาชมกันต่อครับนิสสันครับโอ้โห วันนี้มีของเล่นใหม่ครับมีเสียงดังด้วยครับ อ๋อ อือหือ ถูกกฎหมายทุกอย่างครับอือหือถอยแล้วมีเสียงดังด้วยอืดอืดแบบหกล้อเลยครับเอายกเลย ปืด หนึ่งสองสาม คันนี้ยกดำสามวินาทีครับสุดยอดครับโอ้โห แน่นอนน้องบอลเรานี่นี่นะ แต่ปิดฝาท้ายไม่ดังไม่ใช่น้องบอลครับโอ้โห สุดยิงจริง มาชมนักแกะครับ นิสสันเช่นเดียวกันนะครับ เอาเบา เอาเบา <laughs> ยกเลยครับยกเลยสวัสดีจ้าอ่า สวัสดีจ้า <laughs> เอายกเลย ยกเลยยกเลยเอาเดินหน้าครับเดินหน้าเลย อือหืออือหืออือหือ เนี่ยครับทำงานกันทั้งวันฮะสายงานรถดำ เบาครับเบาครับเบาครับ เรามาชมกันต่อครับ Mitsubishi แอล สองร้อยชายน็อตครับคันนี้ โอ้โหล้อหน้าสิบเจ็ดหรือสิบแปดก็ไม่รู้เนี่ยคันนี้จำไม่ได้แล้วฮะโอ้โห ทรงเตี้ยครับ นี่ฮะอือหือเอ้า ตามมาด้วยยักษ์ใหญ่ครับคันนี้สูงใหญ่มากเลย มีทั้งโหลดเตี้ยมีทั้งยกสูงครับ คันนี้เป็น buddy กันเลยครับ เอ้าเบา เอายกเลย อ่ายกครับยกครับ เทดินกันทั้งวันครับ เอาครับ ยกให้หมด อืมล้อหน้าน่าจะสิบเจ็ดหรือสิบแปดไม่แน่ใจนะฮะ ใส่ดิสใหญ่นะครับ อ้าวไปเอามากันต่อเลยแหมสูงใหญ่จริงๆครับคันนี้ครับโอ้โห แหนบอยู่บนเพลาครับคันนี้ฮะนี่ฮะสุดยอด งานง่ายๆครับ ไปขนมาแล้วก็เอามาเทครับงานง่ายๆ